พระเอกจำเป็น รับสมัครพระเอกเด้อครับ
เอาทั้งยาวที่ละไฟ สอดเข้าไปอีกว่า อุ้ย
มุมๆสาวๆครับ <laughs> นี่นะครับเพื่อน
งุ่มเศร้างุ่มเศร้า
เขาเอ่นว่างุมๆสาวๆนี่นะครับ สถานที่นะครับคือวัดนะครับ
อีกเดียว
วัดบ้านหนองเม็กนะครับ
พระเอกจำเป็นนะครับ
ลงทุนไปซื้อผ้าฮอดพี่บูนี่เด้อ
คักบ่
ใจหักซำใด
โอ้ยบุญนะสีดได้ยัง อันละมันจังเขาเอื่นจังโบราณนะ
กับโบราณผู้คน
ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับผม
ผู้บังคับนะครับ ผู้ถูกบังคับนะครับ ไม่ใช่ผู้กำกับนะครับ
ผู้ถือบังคับนะครับ แม่อุ้ยมาให้กำลังใจนะครับ มาให้กำลังใจพระเอกรอนะครับ
เห็นกำลังใจหญิงชาย
วันนี้มาถ่ายทำอยู่ที่วัดบ้านหนองเม็กนะครับผมตำบลช่องเม็กอำเภอสิรินธรนะครับผม บรรยากาศก็จะ บ่ได้เตรียมนะครับ จับจูดเลยนะครับผม โบสถ์ก็สวยงามนะครับ
มีรังผึ้งด้วย
หายละ
มีหอดรังผึ้งนะครับ รังผึ้งก็มีนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ มันจะมืดๆเนี่ยนะ อ่ะเนี่ย โฟกัสให้ดูนะครับ รังผึ้งนะครับ
รังใหญ่
อย่าให้แตกนะครับผม พระเอกกับพระเอกนะครับแล่นคือกันนะครับ
แม่ตายก่อนไปอีก แม่แลนบ่ไหว
<laughs> เดี๋ยวจะไปถ่ายฉากต่อไปนะครับ คอยติดตามรับชมนะครับผม กลางเลยบ่
มันก็จะแสงมือบาปเนี่ย
บ่หย่อนแสงบ่ แสงอุบาทเนาะ อ่ะลองเบิ่งซะก่อนหม่องนี้ซะก่อน โอ้โห
ตายแล้วตรงนี้
ผม โอ้โห เดี๋ยวผมต้องหันหน้า จริงๆมันต้องกลางเลยบ่
การปฏิบัติไม่ต้องไปหมด
เอาหนีก่อนก็ได้เอาหมองนี้ก่อนก็ได้เอาหนีเอา
หยอดหยอดทางใส่
เก่งเนี่ย
เราอย่างไม่มีเวลาสิ
หัวคิดดีเนาะ
เรื่องของ ผู้บังคับผู้บังคับด้วยบนผู้กำกับครับ
เบิ่งฐานนะครับเบิ่งอุปกรณ์การถ่ายทำ
โต๊ะมาตายซะแล้ว
เบิ่งอุปกรณ์การถ่ายทำ
ผู้บังคับนะครับไม่ใช่ผู้กำกับ
ไอ้หมุนอีกหมุนอีกเอาผมหมุนเอาหมุนอีก
ตัวหมุนที่ไหนตัวจับเอาตัวหมุน
เดี๋ยว มันต้องหมุนหาหัว
<laughs> ยายมันเห็นหยายอ่ะ
ง่ายเลย บ่เห็นหรอก โอเค อันนี้
ไม่ใช่
ครับ
ขาจงรูเบนมันย่าลงทาง
มันเฮ็ดที่ส่งครับ
มันเห็นแต่ช่วงครึ่ง
เออเออแล้วไป
เอาฉากนี้ก่อน ต้องผมเป็นไง
โอเคแล้วโอ้ยอยากจะบรอหลาย
โอเค เดี๋ยวมันมารอเลย
เออจำนี่ก็ ได้กินและใส่แล้วล่ะ
โฟกัสตัวกันเลย มาทางหน้าผมก่อนก็ได้มาโฟกัสของผมก่อนก็ได้โฟกัสหน้าตัว
เหมือนกล่องมันขึ้นข่อยเวลาขึ้นมาเส้นมันสิสั่น
บ่เป็นหยัง ให้มันได้จักรอบครึ่ง
มันสิบ่เสถียรมันสิบ่เสถียรอีก มันไก่แห้งมันโฟกัส ไก่อีก
บ่แซ่แบบเดียวแซ่แบบครึ่ง
แอคชั่นนะเด้อ
บ่ได้อ้ายบ่ได้เอาใหม่ บ่ได้เพราะว่าหยังเพราะว่าเวลามันมาอยู่นี่ เจ้าลองหันมาเบิ่งอะ
มันตีลงแม่นบ่
มันหยวบลง
ท่านมันอันนี้
คันกล้องมาข้างแล้วมันเอียงโลด
เด้อ ไปบ่
ทางนี้นำทางนี้นำ